หลังพันปีต่อมา ฉันได้กลับชาติมาเกิดเป็นเด็กผู้ชายชื่อคูน ฉันมาที่นี่เพื่อเข้ารับการสอบเข้าโรงเรียนมหาลัยเวทมนตร์โรเซนต์ลีล่าในเขตศูนย์กลาง และยังเป็นที่รู้จักกันดีเป็นพื้นที่ที่มีทุนมากที่สุดของเมืองหลวง หมายเลขผู้เข้าสอบคุณคือ 99 ครับ ขอให้โชคดีครับ ไปกันเถอะ ฉันทนรอไม่ไหวแล้ว การเข้าสอบเป็นอย่างไร บางทีฉันอาจจะได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งก็ได้ คูน รอฉันด้วย ลาล่า นี่ ๆ คูน หมายเลขผู้เข้าสอบของเธอคืออะไรหรอ ของฉันคือหมายเลข 50 อ่า ฉัน 99 ขอโทษครับ ไม่เป็นไร ว้าว ผู้หญิงคนนี้สวยจัง การสอบข้อเขียนจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า กรุณานั่งตามหมายเลขผู้สอบของคุณ คูน ไว้เจอกันนะ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันคิดว่าฉันต้องทำทั้งหมดให้ได้ ระดับคำถามของโรงเรียนต่ำเกิน มันยากที่จะทำผิด ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ฉันแค่เข้ามานอน การสอบจบลงแล้ว เราจะรวบรวมข้อสอบเพื่อตรวจ นั่นแหละยาก ฉันไม่คิดว่าจะทำได้ถึงครึ่งมัน โดยเฉพาะคำถามสุดท้าย ฉันไม่เคยเจอทฤษฎีนี้มาก่อนเลย ฉันว่ามันเป็นกับดักเพื่อคัดคนออก ฉันคิดว่าต้องทำอย่างนั้น ต่อไปจะเป็นการสอบภาคปฏิบัติ กรุณาไปที่ห้องหมายเลข 2 ครับ จะยากขนาดไหนนะในการสอบข้อปฏิบัติต่อ การสอบข้อปฏิบัติ คุณจะต้องล้มตุ๊กตาโคลนพลังเวทด้วยหอกไฟ จงเป็นหอกและเผาศัตรูด้วยมือของข้า โอเฟม ยา เคี๊ยะ นี่มัน มันหลบได้ คนต่อไป ตุ๊กตาไม่ได้รับความเสียหาย ได้รับคะแนนเป็น 0 ต่อไป ข้า คะแนนการสอบจะถูกกำหนดด้วยความเร็วและหอกของคุณ ฉันต้องทำได้ ฉันมีแหวนบนนิ้วมือ จงออกมา โอเฟม อา ดูนั่นสิ พลังเวทมนตร์มากมายรวมตัวกัน จงเป็นหอกและเผาผลาญศัตรู ว้าว พลังสุดยอด เป็นพลังเวทที่ไม่น่าเชื่อ แต่เธอทำได้ อา ฉันไม่เคยร่ายเวทที่ทรงพลังมาก่อน มันเป็นเพราะแหวน ฉันปรับพลังเวทในแหวนให้มีพลังถึง 200% มันไม่มีอะไรมาก แต่ลาร่าเธอทำได้ดี คนต่อไป อืม ถึงเทิร์นฉันแล้วสินะ โชคดีนะคูน มีตุ๊กตาโคลน10ตัว เป็นการเคลื่อนไหวที่ดูออกง่ายและน่าเบื่อ ฉันรู้ว่าตุ๊กตาโคลนมันจะตอบสนองเมื่อพลังเวทมุ่งเข้าหา ในกรณีนั้น จะต้องใช้หอกไฟทั้งหมด100อันพร้อมกัน 100ไฟสเปียร์ ถูกทำลาย คูน ถูกทำลาย ตุ๊กตาโคลนที่รับการยืนยันว่าทนทานเท่ากับโอริคัล และมันไม่ได้ถูกทำลายแค่หนึ่งตัว เห็นไหมผู้ชายคนนั้นมีพลังที่ไร้ข้อบกพร่อง เขาทำยังไงนะ ผู้ชายคนนั้นอยู่ลำดับหมายเลขที่99การสอบรอบชิงชนะเลิศครั้งสุดท้าย คือดวล1ต่อ1ก่อนที่จะเข้าสอบแบทเทิลจะเริ่มขึ้น เราจะวางบาเรียพลังเวทไว้ที่นี่ บาเรียเวทจะถูกทำลายเมื่อมีคนชนะหรือหมดเวลา จากนั้นการสอบจะสิ้นสุดลง เขาจำกัดเวลาเพื่อกระตุ้น คงจะดีถ้าฉันได้เผชิญหน้ากับฝ่ายตรงข้ามที่แข็งแกร่งในการสอบครั้งนี้ ขอบคุณนะคุณ อืม คุณเมื่อวานปรับแต่งแหวนเหรอ ฉันรู้สึกดีกับการสอบผ่านเพราะแหวน ฉันไม่ได้ทำมันมากหรอก ฉันคิดว่าลาล่ามีพรสวรรค์นะ เธอน่ะมีพลังแหวนสีแดง และมันจะพัฒนาด้วยการฝึกของเธอ ฉันน่ะ หลังจากที่ฉันมาเมืองหลวง ฉันรู้สึกว่าหนทางยังอีกไกล ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันมีพลังเวทที่ไม่น่าเชื่อ พลังเวทที่ไม่น่าเชื่อเหรอ ใช่ พลังเวทที่วิเศษ แต่เป็นพลังเวทที่ไม่เหมาะสำหรับนักผจญภัย เพราะมันไร้ประโยชน์ เธอหมายถึงสีแดงรึเปล่า อืม พลังเวทสีทองยากที่จะใช้ แต่ศักยภาพไม่จำกัดหากเชี่ยวชาญ พลังเวทสีขาวใช้ง่ายแต่มีขีดจำกัด ฉันรู้ว่าบางอย่างผิดกับการรู้เวทมนตร์ของโลกนี้ ฉันไม่รู้ว่าคุณรับรู้มาจากไหน แต่นั่นไม่ถูกต้อง หากรับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง ลาร่าอาจเป็นนักเวทที่ดี ถ้ามีความมั่นใจมากนะ ฉันอยากบอกแค่ขอบคุณ อืม นั่นคือเหตุผล ฉันชอบคุณ หมายเลขผู้เข้าสอบ 99 หมายเลขผู้เข้าสอบ 200 กรุณาขึ้นไปบนที่สเตจหนึ่งเพื่อประลองการสอบ หืม คุณพูดว่าอะไรนะ ไม่ ไม่มีอะไร คุณจะไม่แพ้ แน่นอน ฉันจะไม่แพ้